สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ลงนามต่อสัญญามาโน โพลกิ้ง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวคราวของทีมชาติไทยนะครับ เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ณ เวลา 11 นาฬิกา ที่ทำการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับพลตำรวจเอก ดร.สมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับมาโน โพลกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับไปจนถึงปี 2023 โดยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ทำการแต่งตั้งมาโน โพลกิ้งมาเป็นผู้สอนในช่วงเดือนตุลาคม 2564 ก่อนจะพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2020 และเป็นแชมป์สมัยที่ 6 ได้สำเร็จนะครับ ภายหลังการเซ็นสัญญา มาโน โพลกิ้ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่กล่าวว่า ผมมีความสุขมากที่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาในศึกชิงแชมป์อาเซียนเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ซึ่งเราทำได้ดี แต่ชัดเจนว่าเราต้องการมากกว่านั้น ในการต่อสัญญาออกไป ผมมีความสุขกับงานนี้ นี่คืองานในฝันของผมหลังอยู่ที่ไทยมานาน ผมมีความสุขที่ได้ทำงานที่แห่งนี้สำหรับปีนี้เรามีทัวร์นาเมนต์สำคัญในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก เรามี 3 เกมสำคัญในเดือนมิถุนายน ที่เราจะต้องเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายให้ได้ นั่นคือเป้าหมายแรก เป้าหมายที่ 2 คือ การเล่นในศึกชิงแชมป์อาเซียนในช่วงปลายปี แต่ระหว่างนั้นเราจะมีฟีฟ่าเดย์เพื่อยกระดับทีมขึ้นมา และก่อให้เกิดความต่อเนื่อง เรามองหานักเตะหน้าใหม่ที่ทำผลงานได้ดี รวมถึงบรรดาดาวรุ่งที่เล่นในทีมเยาวชน เราต้องติดตามทั้งซีเกมและทัวร์นาเมนต์อื่นๆอีกมากมาย ถือว่ามีงานมากมายที่รอเราอยู่ การเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย มันทำให้ผมภูมิใจที่ได้รับการสนับสนุนมากมาย ทุกคนอยู่ข้างเราเสมอ ผมได้รับข้อความส่งกำลังใจมามากมายจากแฟนบอล รวมถึงการพบเจอแฟนบอลในการไปชมเกมในสนามต่างๆ ผมอยากขอบคุณทุกกำลังใจครับ มันมหาศาลมาก และนักเตะของเราก็สัมผัสถึงตรงนั้น ผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆ ทั้งนายกสมาคม คุณแป้ง สตาฟโค้ช นักเตะ รวมถึงแฟนบอลทุกคน นักเตะเองก็มีทัศนคติที่ดี ทุกคนต้องการพัฒนาตัวเองต่อไป ผมเองก็จะพยายามทำงานอย่างหนักในการวางแผนสำหรับการแข่งขันร่วมกับนักเตะที่ผ่านมา พวกเขาทำได้ดีมากและเราจะพยายามทำให้มันดีขึ้นต่อไป เฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวไว้ทิ้งท้ายนะครับ สำหรับโปรแกรมทีมชาติไทยโปรแกรมสำคัญในช่วงปี 2022 ประกอบไปด้วย การแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในเดือนมิถุนายน 2565 ซึ่งจะมีการจับฉลากในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 และการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 ในช่วงเดือนธันวาคม 2565 ครับนี่ก็คือข่าวคราวของการต่อสัญญามาโน โพลกิ้งนะครับผมหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ